สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเพื่อนฝูงสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงนพพาเที่ยวมาเที่ยววัดสรพงษ์พี่น้อง วัดที่มีหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ไปนำกันเลยครับ ชมความงามสองฝั่งไปด้วยกันครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับ อลังการงานสร้างพี่น้อง สวยงาม